กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมีเรื่องน่ารักน่ารักนะครับผมมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าน่ารักจริงๆนะครับตัวผมเองก็ชอบมากๆเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะฮะหน้าปกท่านผู้ชมคงจะรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ารักตามหน้าปกจริงๆไหมนะครับ
Hey.
ทุกคนว่าไงฮะเราจะขับตามดีไหมอุ้ยน่าจะเขาไม่น่าจะกลับรถนะน่าจะไปทางเดียวกันนะไฟแดงมั้ยเนี่ยไฟแดงนะเออ ให้ไฟแดงนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปแอบคุยกับเขากันนะฮะเขาขับก็ต้องระวังนะทุกคนดูดิแบบ รถเข็นน้องอ่ะจะไปโดนแบบกระจกเขาอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องระวังในการขับขี่มากเลยนะครับทำแบบนี้นะฮะไฟแดงไฟแดงเขาไม่น่าจะกลับรถนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยวถ้าเขาได้จอด กับเราเดี๋ยวเราจะลองคุยกับเขาดูนะครับว่า มาแบกชั่วคราวหรือว่าทำแบบนี้ตลอดนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ อ่ะขอนำไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอ้าสรุปเขาไม่กลับรถเว้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าลองลองทักเขาดูนะ
น่ารักจังพกไปด้วยตลอดเลยเหรอ อุ้ยน่ารักจัง ไอ้ตัวนี้ ทำไมไม่มีสายจูงไม่หล่นเลยเหรอ
ปกติก็ใส่อะครับแต่พอดี
มันก็มีใส่บ้างไม่ใส่บ้าง แต่เขาเกาะปิดอยู่
เออเก่งอ่ะ ใช่เก่งจัง อัดวีโอดูเดี๋ยวผมเอาลงช่องครับ อันนี้ติ๊กเกอร์ช่องผม <laughs> น่ารักจัง อยากมีน้องไว้ทำแบบนี้บ้างอ่ะ มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
วันนี้ มาตลอดอันนี้ก็อยู่ท้าย
ขอมือได้ไหม ขอมือได้ไหมลูก
ไปเที่ยวไปเปล่า
ไปออกทริปไหมเดี๋ยวสิ้นเดือนมีไปนครนายกไปเปล่า
ไฟเขียวแล้วไปดีกว่าทุกคนน้องน่ารักมากนะครับฝากแชร์ได้นะหากใครชื่นชอบนะน้องน่ารักจริงๆนะครับน้องน่ารักมากๆเลยฮะแชร์ได้ครับกดติดตามได้ครับผมไปแล้วขอขับรถก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ